สิบบาท นะครับหักห้าสิบบาทส่งตัวแทนได้บ่ได้
การประชุมโรงเรียนเรียกว่ากิจกรรมโรงเรียนอสม
มีน้ำบ้านให้ส่งตัวแทนไปพูดให้เมียไปก็น่ามือนี่ติดเบียกให้เมียมาแต่
ของอสมรพสตบ้านคำยาง
บ่สามารถไปจอน้ำตาลได้สั่งน้ำเล็กกินน้อยได้บ่สามารถเฮ็ดหยังได้
ตำบลดงคำยางอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ
อาจจะไปตรวจสถานที่จัดโต๊ะอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่เข้ามารับบริการอาจจะเชิญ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 มองกันเด้อ อ่ามองกันเด้อมองวัดมองกันเด้อมองตรวจนี่สิอาจจะอาจจะบอกได้นะครับแต่ว่าบ่สามารถไป เฮ็ดได้เพราะว่ายังไม่ได้ผ่านการอบรมนะครับการเป็นอสมนะครับ นะครับเราขาดได้เท่าไหร่บ้างนี่ อ่าขาดได้หาครั้ง โอ้ได้หลายอยู่ได้หาครั้งแต่ว่าเสียเงินเก่าเด้อห้าสิบบาทนะครับมีบ้านใดก็เก็บเนี่ยห้าสิบบาท หมู่สองก็เก็บ นะครับ เก็บหมู่สองเก็บนะครับหมู่ใดก็เก็บแน่ครับมีอยู่บ่ นะครับอันนี้เป็นมตินะครับของชมรมว่าเป็นอย่างไรเก็บดีหนึ่งนะครับเพื่อให้ตำบลเฮาทุกหมู่บ้านเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือเก็บหาสิบกับทุกมันก็เก็บหาสิบเสียหาสิบก็คือย่อมเสียหาสิบนะครับเพราะเอารัดเอาเปรียบกัน บางคนน่ะเพิ่นเอาเบียกหลายหลายเด้ เออหมู่เฮ็ดกับสีแล้วล่ะจังมามาลงซื้อแล้วกับเมื่อ นะครับก็บ่ว่ากันถือว่ามาอยู่แต่ว่าบางเทื่อก็เห็นใจผู้เขามาแต่เศร้ากลับซ่า นะครับเห็นใจเขาเนี่ยนะครับเขาเห็นงาน ถามมาเงินเดือนทอกันว่าเงินตอบแทนนะครับทอกัน คุณก็ได้สองพัน คนอื่นก็ได้สองพันเจ้าได้สองพันแต่เจ้าไปเห็นเบี้ย เจ้าต้องเบิ่งหมู่เด้หมู่กับเบิ่งเบิ่งหมู่กับที่ตีติเจ้าอยู่แต่เขาก็กล้าเว่าให้เจ้า เออเพราะว่าที่เห็นงานน้ำกันเว่ากันกับสิทธิกัน นะครับอันนี้ก็เห็นกันนะครับเห็นใจ ผมเห็นใจทุกคนนะครับเพราะว่าเขามาไม่ได้ถึงสองพันหนึ่งบางคนว่าสองพันหักกันหักนี่เหลืออยู่ก็ห้าร้อย อันนั้นเป็นความประสงค์ของเจ้าเองพอเจ้าเป็นผู้เขาเจ้าก็ต้องใส่หนี้อันนั้นเป็นเรื่องปกติแต่งานก็คืองานนะครับเพราะว่าท่านเขามาจิตอาสาเขามาแล้วว่าท่านจะต้องปฏิบัติหน้าที่ตามนี้นะครับก็ ลงความเห็นกันว่าห้าสิบบาทย่อมเสีย ท่านท่านว่ามองว่าพร้อมสิว่าสิมาก็บ่ต้องมานะครับมาแป๊บเดียวลงซื้อเราไป นะครับอันนั้นผมถือว่ามาอยู่บ่พี่น้อง นะถือถือถือว่ามาวะ มาลงซื้อแล้วกับเมื่อเนี่ย บอได้เนาะเออทุกคนนี่นี่ก็ยังว่าบอนะครับ ทุกคนก็เห็นคือความความต้องกันนะครับว่ามาลงซื้อแล้วเมื่อมันบ่แมนนะครับพี่น้องก็ต้องมาให้พร้อมเพรียงกัน ประธานนัดจะโมง สองโมงมาจะโมง สี่โมง เออที่โมงเครื่องบัตรลอยนี้นะบ่ได้บอกความเลยว่าสิไป เลยลายหายว่าเอาไปใส่เหล่าแล้วลงไปซื้อเลยมึงเอาสับไป นะครับเห็นใจผู้เขาเห็นงานผมเห็นใจเนี่ยเพราะผมเป็นประธานมาอีกสองสมัย ผมคุกคีกับพี่น้องอสมนะครับบ้านผมนี่ให้พร้อมเพรียงกันอยู่พอมีคนมีระเบียบนะครับแต่ว่า บ้านอื่นนะครับเขามากระซิบข้างหูผม ว่าให้แน่เขาไม่เห็นงานซอยข่อยแม่ เจาะน้ำตาลข่อยเจาะแต่ข่อยเป็นอสมที่แรกคนจนข่อยสีเกษียณแล้ว ข่อยยังที่เจาะอยู่นะ เนี่ยอันนี้ก็เห็นใจนะครับซอยๆกันนะครับเพราะอบรมมาเหมือนกัน นะครับ ครับเข้าใจพอเพียงกันนะครับคือขาดได้หาครับนะครับ นะครับเหลือเกินทันใด เออเกินทันนี้มีรบทระเบียบ จากไหนล่ะเกินหาครับนี่ เขาว่าเป็นสภาพการเป็นอสมบ่
คลิปนี้ก็ ก็จบคลิปเพียงแค่
บอกว่าเมียนเนาะเนาะมันต้องมีการตักเตือนก่อน
นี้ครับ จบแล้วอย่าลืมกดไลค์
ตักเตือนอยู่บ่ให้โอกาสอยู่บ่
subscribe ให้พ่อสมชาย
พี่น้องที่นี่ผู้ใดเห็นว่าให้โอกาสยกมือดูครับ
พ่อสมชายคุณศรีนะครับ
โอ้ขึ้นหน่อยเนี่ย แสดงว่าที่ผู้ยกมือนี่เห็นว่าควรตัดออกเป็นบ่ อ่ะอย่าไปบอกกันนะครับมันสิรุนแรงเกิน เออ ตักเตือนก่อนบ่หรือจังได ฮะ ตักเตือนบ่ ผู้ใดว่าสมควรตักเตือนยกมือ พ่อบันกัน เออ ผู้ใดสมควรว่าให้ออกไปเลยยกมือ เนี่ย เออ
ยังเหลียโตนกันอยู่
อันที่ผู้ยกหมายความว่า
ยังเหลียโตนกันอยู่
แล้วแต่ผู้ใดที่เอาอย่างคอยก็เอาน้ำเบิด เออแล้วแต่หมู่บ่
คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ
หมู่หมู่หลายๆเอาหมู่นั่นเนาะ
นะครับ
เออ
สวัสดีครับ
แสดงว่า
ต่อไปนะครับ พ่อสมชายคุณศรีชาแนลนะครับยูทูบนะครับเฟซบุ๊กสมชายคุณศรีนะครับ
ตักเตือน อันที่สองก็คือ
ติ๊กต็อกสมชายคุณศรีนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เออ อาจจะ ตักเตือนก่อน